เมื่อคนเลวมาพบกับมัจจุราชที่มีศีลธรรม บางคนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้นซ่อนปีศาจที่คุณไม่อยากปลุกให้ตื่น โรเบิร์ตแมคคอลชายที่ดูธรรมดาแต่มีอดีตที่ไม่มีใครอยากขุด ทุกเช้าเขาตื่นตรงเวลาชงชาอ่านหนังสือ และไปทำงานที่ร้านขายเครื่องมือช่าง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นสายลับรัฐบาลไม่มีชื่อในฐานข้อมูล ไม่มีตัวตนในโลกมีเพียงอดีต และฝันร้ายที่ยังตามหลอกทุกคืน ทุกๆวันเขาจะไปนั่งดื่มชาที่ร้านประจำแต่ในวันนี้เขาก็ได้พบกับเทอรี่เด็กสาววัย สิบหก ปีที่อยากเป็นนักร้องแต่โชคร้ายเธอติดอยู่ในแก๊งค้าประเวณีของรัสเซีย เธอยิ้มซ่อนน้ำตาพูดกับแมคคอลเหมือนคนรู้จักเก่า เขาเตือนเธอให้หนีจากชีวิตนั้น แต่ในไม่กี่วันต่อมาเธอถูกซ้อมจนเกือบตาย แมคคอลเดินเข้าร้านอาหารของแก๊งรัสเซียคนเดียว เพื่อเสนอเงิน เก้าพันแปดร้อย ดอลลาร์เพื่อซื้ออิสรภาพให้กับเด็กสาวเทอรี่ หัวหน้าแก๊งหัวเราะแล้วพูดว่า ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่มีค่าอะไรหรอก แมคคอลวางแก้วชาลงสายตาเยือกเย็นเขากดจับเวลาในนาฬิกาและแล้ว สามสิบ วินาทีต่อมาไม่มีใครในห้องนั้นเหลือรอด เขาออกจากร้านอย่างเงียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น การตายของพวกนั้นทำให้มาเฟียรัสเซียเดือดพล่าน หัวหน้าใหญ่ส่งมือสังหารเลือดเย็น ชื่อเท็ดดี้มาตามล่าเขา เท็ดดี้หน้าตาเรียบเฉยดวงตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็งเขาตามรอยแมคคอลเหมือนหมาไล่กลิ่นเลือดแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือคนที่เขากำลังตามล่าเคยเป็นปีศาจของรัฐบาลรัฐนั่นเอง แมคคอลเริ่มสะสางทุกสิ่ง เขาจัดการตำรวจที่รับสินบน ปราบโจรข้างถนนและช่วยคนดีให้พ้นจากคนชั่ว เขาไม่ใช้ปืนเขาใช้สิ่งรอบตัวค้อนตะปูขวดน้ำมันทุกอย่างคืออาวุธ เมื่อเท็ดดี้ตามรอยจนถึงร้านที่แมคคอลทำงานเขาคิดว่ามันจะเป็นกับดักสำหรับเหยื่อ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเหยื่อซะเอง แมคคอลสังหารศัตรูโดนสังหารทีละคนใช้ค้อนหนึ่งเล่มและสว่านหนึ่งตัวสายไฟเส้นเดียวก็พอ จนสุดท้ายเท็ดดี้สิ้นใจในความมืด หลังเหตุการณ์ทั้งหมดแมคคอลกลับไปใช้ชีวิตเงียบๆเหมือนเดิม ดื่มน้ำชาอ่านหนังสือ และเฝ้ามองโลกผ่านหน้าต่างแต่ในความเงียบนั้น เขายังช่วยคนที่เดือดร้อนผ่านอินเทอร์เน็ต โรเบิร์ตแมคคอลแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจ แต่มันคือพันธกิจของคนที่กล้าลงมือ บางครั้งปีศาจตัวเดียวที่จะหยุดปีศาจได้ คือคนที่เคยเป็นปีศาจมาก่อน